ค่ะพบกับกฐิน EP 3เนาะค่ะ ชีวิตของกฐินกับชีวิตความเจ็บป่วยของครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องมื้อนั้นเว้าถึงว่าตอนอ้ายนั่น ไปสอนอยู่ธาตุพนมเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นโรคไตวายระยะสุดท้ายบางทีก็เจาะช่องท้องเจาะช่องท้องแล้วก็หิ้วถุงที่เจาะต้องล้างไตวันละ4ครั้งนะคะหิ้วไปสอนน้ำเพราะอยากได้เงินมาช่วยน้องกับแม่ก็ต้องลำบากในการหิ้วถุงน้ำนะคะไปสอนดูความพยายามของเราความอดทนที่อยากได้เงินมาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ สวรรค์ก็เอาเพิ่นขึ้นไปทั้งฟ้าเนาะค่ะก็ไม่สามารถยื้อได้พี่ชายก็สู้มา6 ปี ที่นี่พ่อพี่ชายกฐินตายแล้ว พ่อก็ตายพี่ชายก็ตายเนาะพี่น้องกฐินกับป่วยได้ช่วงนั้นก็ป่วย ป่วยแบบนี้กฐินก็ ตอนนั้นก็เป็นเนื้องอก ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็ง เป็นเนื้องอกอยู่ ก็ดำรงชีวิตอยู่แบบนั้นมา 20 ปีกฐินต้องใส่ความพยายามในการนั่นอดทนกับโรคเพราะว่ากฐินก็เป็นเนื้องอกอยู่ตรงสะโพก เวลากฐินอันไปเฮ็ดงานขับรถในผู้บริหารเนาะค่ะเขาก็ต้องนั่งทับก้อน การนั่งทับก้อนน่ะมันก็สิแบบ ทรมานนะคะพอกลับมาถึงห้อง มันก็จะทำให้เราเป็นไข้เพราะเรานั่งทับก้อนทั้งวันนะพี่น้องทำให้กฐินเป็นไข้กฐินต้องได้กินยาทุกวันเลย แต่กฐินก็สู้ได้พี่น้อง สู้มา 20 ปีจนวันนี้ สิ่งที่กฐิน ผ่านมาคือเนื้องอกมันกลายเป็นมะเร็งเพราะมันกลายเป็นมะเร็งกฐินก็ต้องสู้แล้วก็รับมือกับมันเนาะจ้ะเนาะ ทำไมทุกวันนี้กฐินดูสดใสดูร่าเริงดูมีกำลังใจทำไมมีพลังให้คนอื่น เยอะแยะ มีพลังให้ตัวเองเยอะแยะ เพราะชีวิตกฐินสู้มาไงพี่น้องเพราะกฐินสู้มา ก่อนหน้านั้นที่ได้สู้มาปานนี้ได้เห็นสัจธรรมได้เห็นพ่อป่วยได้เห็นอ้ายป่วยมันไม่รู้จะพูดยังไงมันแน่นอยู่ในอกมันมีแต่คำว่าสู้นะพี่น้อง ช่วงที่อ้ายป่วยนอนอยู่ICU กฐินน่ะตัดสินใจลาออกจากงานเลยได้พี่น้องลาออกจากงานเพื่อที่จะมาอยู่กับแม่ ทำไมต้องมาทั้งที่มาก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าพ่อเอ้ยเพราะว่าพี่อยู่ ICU มันไม่สามารถช่วยอะไรได้ ถ้าเป็นคนอื่น อาจจะไม่ลาออกมาอยู่กับแม่ แต่สำหรับกฐินหัวใจของแม่สำคัญกำลังใจของแม่สำคัญ กำลังใจของพี่ชายก็สำคัญต่อให้เขาไม่รับรู้เขาอยู่ในห้อง ICU แต่กฐินก็คิดแค่ว่าถ้าอ้ายเป็นหยังมา อย่างน้อยๆความเป็นแม่นี่ก็สิใจเสียนบ่กฐินอยากจะอยู่ข้างแม่ให้แม่มีกำลังใจได้มอบกำลังใจให้กันจับมือกับแม่ แล้วก็จะมี ความแบบว่าอยู่ใกล้อ้ายไม่ว่าอ้ายจะไปวันไหน จะไปสวรรค์ยังไงจะยังไงอย่างน้อยๆกฐินกับแม่อยู่กับอ้ายเสมอ22วันเต็มๆที่กฐินน่ะ นอนอยู่โรงพยาบาลกับแม่บ่ได้นอนห้องดีนะพี่น้อง นอนอยู่ตามบันไดนอนอยู่ตามตึกต่างๆเพื่อที่จะรอเฝ้าพี่ รอเฝ้าพี่ชาย1วันได้เฝ้า2ครั้งก็คือตอนเช้า6 โมงถึง7 โมง แล้วก็ตอนเย็น6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งเขาจะให้เยี่ยม2เวลาเท่านั้นแต่ทำไมกฐินกับแม่ดำรงชีวิตอยู่ ICU ทั้งวันเพราะว่านี่แหละพี่น้องเหตุผลหมอสิโทรมายามใดพยาบาลสิโทรมายามใดอย่างน้อยๆกฐินกับแม่ได้อยู่ข้างกับอ้ายเนาะพี่น้องนี่คือกำลังใจที่กฐินกำลังจะเล่าให้ฟังว่า มันบ่ได้แค่กำลังใจให้คนป่วยกำลังใจให้คนที่เป็นก็สำคัญกฐินให้กำลังใจกับแม่มาตลอดทุกมื้อนี้แม่กฐินก็แข็งแกร่งไปนำบ่ว่าสิเป็นจังใดจังใดกฐินก็ให้แม่ยิ้มแม่สู้ แม่ก็ซุมื้อนี้แม่กฐินก็ยิ้มแย้มหัวเราะบ่ว่าเราบ่ทุกข์เด้แต่ว่ากฐินก็ แข็งแกร่งแข็งแรงให้เพิ่นได้สบายใจเนาะพี่น้องก็เลยเป็นว่าครอบครัวกฐินสู้มานำกันบ่ได้อมทุกข์นะค่ะ ก็อยากให้พี่ให้น้อง เฮ็ดคือกฐินเป็นตัวอย่างเด้อว่า มันได้นะมันได้มันสู้ได้อะเนาะพี่น้องเนาะมันไม่มีอะไรมากไปกว่าคำว่า สู้แล้วก็อดทนเดี๋ยวสักมื้อนึงกฐินก็คิดว่ากฐินกับแม่สิมีความสุขสิ จะไปถึงจุดที่เราไม่ต้องสู้เป็นจุดที่เรากฐินหายเนี่ยว่าล่ะเพราะกฐินหายแล้วก็พาแม่มีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะมากฐินกำลังจะหายขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตาม EP หน้าว่าไม่เด้อผู้อยากฟังเรื่องใด มาคอมเมนต์บอกกฐินเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ บรรยากาศปั๊มน้ำมันพี่น้องไม่ต้องไปไหนไกล อยู่ปั๊มน้ำมัน